สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ The People Show ค่ะสำหรับเสาร์นี้นะ เสาร์ที่ 19 ค่ะ อยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และดิฉันโอยดาค่ะ
ท่านผู้ชมครับเปิดรายการมาเนี่ยนะฮะผมอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยในการให้ข้อมูลท่านผู้ชมก่อนเลยโดยเฉพาะคนที่ทำประกันโควิดเอาไว้
ค่ะ
ประกันโควิดในปัจจุบันครับท่านผู้ชมฮะจะมีปัญหาใหญ่ๆอยู่2เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยนะฮะ คือทำประกันโควิดติดโควิด สุดท้ายจะไปเบิกเคลมกับทางบริษัทประกันภัย
ค่ะ
เบิกไม่ได้
เจอจ่ายไม่จบ
อันนั้นนะเคสหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะส่วนกรณีที่2เนี่ยคือบริษัทประกันบอกขอเอกสารเพิ่มเพราะว่าเอกสารที่คุณส่งมายังพิจารณาไม่ได้
อืม ค่ะ
คนที่เขาเป็นผู้ป่วยเนี่ยเขาก็เอ้ยบริษัทดึงเชงหรือเปล่าประวิงเวลาหรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าผมมีโอกาสไปคุยกับผู้บริหารของทิพยประกันภัยนะฮะคุณสมพรสืบถวิลกุลถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเอาจริงๆนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ้า โดยเฉพาะเรื่องของการชดเชยรายได้ เวลาเป็นโควิดไปนอน hospitel ไปนอนโรงพยาบาลเอ้าสุดท้ายออกจากโรงพยาบาลจะไปเคลมค่าชดเชยรายได้
ค่ะ
แล้วเคลมไม่ได้ ผมก็งงเหมือนกันทำไมเคลมไม่ได้
อืม
มีโอกาสไปคุยกับคุณสมพร get ทุกประเด็น
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันมีระบุไว้ในกรมธรรม์อยู่คำคำหนึ่งเนี่ยแหละฮะเป็น keyword สำคัญที่ทางประกันภัยเขาจะพิจารณาเอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะอยากให้ทุกท่านได้ฟังกัน เพราะว่าถือว่าเป็นสิทธิ์ของคนที่ทำประกันภัย
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะประกันโควิดนะฮะไปดูพร้อมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่ทิพยประกันภัยนะครับมาเคลียร์ทุกข้อสงสัยกันเกี่ยวกับความคุ้มครองโควิดหรือเราเรียกกันว่าประกันโควิดเนี่ยนะครับคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนทำประกันโควิดซื้อประกันโควิดไว้ แต่ประเด็นคือไม่สามารถที่จะเบิกเคลมได้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์ความคุ้มครองเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมบางคนเคลมได้ บางคนกรณีเดียวกันเลยเข้านอนโรงพยาบาลแต่เคลมไม่ได้อันนี้หลายคนสงสัยเยอะมากเลยนะครับวันนี้ผมมาพูดคุยกับดร.สมพรสืบถวิลกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับคุณสมพรครับ
สวัสดีครับผมครับ
ก่อนที่จะลงรายละเอียดครับคุณสมพรครับผมอยากจะถามอย่างนี้ก่อนครับว่าทางทิพยประกันภัยเนี่ย ทำแผนออกมาในการคุ้มครองโควิดจริงๆแล้วครอบคลุมขนาดไหนครับ
ครับก่อนที่จะพูดถึงแผนของทิพยประกันภัยผมขออนุญาต พูดถึงภาพรวมของการประกันภัยโควิดดีไหมครับ
ครับ เฉพาะของทิพยะใช่ไหม
เพื่อจะ ของทั้งอุตสาหกรรมเลยเพื่อจะให้คนเห็นภาพรวมกว้างๆนะครับ
โอเคครับ ครับ
ในเรื่องของการประกันภัยโควิดนะครับเฉพาะโควิดอย่างเดียวนะครับมันมีการประกันภัยอยู่2แบบอย่างชัดเจนนะครับแบบที่1ที่เขาเรียกว่าเจอจ่ายจบที่เราคุ้นเคยกันดี
ครับ ครับ
นะครับ กลุ่มที่2นั้นเนี่ยนะครับจะเป็นกรมธรรม์ประเภทที่ว่ารักษาพยาบาลหรือเป็นเงินชดเชยกลุ่มนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของการประกันสุขภาพโดยทั่วไป
อืม ครับ
ซึ่งมีขายทั้งบริษัทประกันชีวิตและบริษัทประกันวินาศภัยทั่วไปซึ่งในเรื่องของความคุ้มครองในเรื่องของการติดเชื้อและป่วยนั้นนะครับก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มที่1ก็คือในเรื่องของการประกันแล้วเมื่อพบว่าป่วยนะครับเข้าไปรักษาตัวในสถานพยาบาลในฐานะผู้ป่วยนอก
ครับ
แล้วกับอีกอันก็คือเป็น IPD ก็เป็นผู้ป่วยใน
อืม ครับ
2อันเนี้ย ถ้าเราซื้อกรมธรรม์ที่มี IPD หรือ OPD ก็จะได้รับความคุ้มครองตามนั้น
ครับ
ทีนี้ตัวการเป็นผู้ป่วยในนั้นเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับก็คือโดยทั่วไปก็จะระบุในเรื่องของความจำเป็นทางการแพทย์แล้วเวลามีการขยายความว่าความจำเป็นทางการแพทย์ที่ว่านี้หมายถึงอะไรก็จะมีการระบุไว้ว่าความจำเป็นทางการแพทย์ที่จะได้รับการรักษาพยาบาลตามแนวเวชปฏิบัติ ที่ประกาศใช้อยู่ในแต่ละช่วงเวลา
อืม
ผมถึงพยายามจะเล่าให้ฟังว่ามันต่างกัน
ครับ
กรมธรรม์แรกเลยที่บอกว่าเจอจ่ายจบนั้นเนี่ยครับเขาคุ้มครองทุกกรณีที่ติดเชื้อทันทีที่ติดเชื้อได้รับความคุ้มครอง
อา
แต่ในกลุ่มที่2ที่เป็นกลุ่มของค่ารักษาพยาบาลนั้นเนี่ย
ครับ
จะมีการระบุเหตุผล และความจำเป็นของการรักษาพยาบาลซะก่อน แล้วถึงจะแปลว่ามีการรักษาพยาบาลอย่างไร
ครับ อืม
นะครับทีนี้ในกลุ่มที่เป็น IPD เป็นผู้ป่วยในนะครับ
ครับ
ความคุ้มครองก็แยกออกเป็น2แขนงง่ายๆเลยครับอันที่1ก็จะเป็นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
อืม
นะครับหรืออันที่2ก็คือเป็นเงินชดเชย นะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลหรือเงินชดเชยนั้นต้องมีเหตุนำที่เหมือนกันก็คือว่าผู้ป่วยท่านนั้นหรือผู้ประกันภัยท่านนั้นได้รับการติดเชื้อและป่วยจนถึงขั้นที่ว่ามีความจำเป็นทางการแพทย์ที่จะได้รับการรักษาพยาบาล และเมื่ออยู่ในลักษณะอย่างนั้นค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นก็ไปเบิกจากบริษัทประกันภัยได้ ในหมวดของค่ารักษาพยาบาลหรือถ้าในกรณีที่มีหมวดของความการชดเชย นะครับก็ไปเบิกจากเงินชดเชยได้ตามที่ตกลงกันว่าวันละเท่าไหร่ไม่เกินกี่บาทก็ว่ากันไป
ครับ อืม ครับของทิพยประกันภัยทำแผนด้านไหนบ้างครับ
ครับ ของทิพยประกันภัยนั้นเนี่ยนะครับเราไม่มีการรับประกันภัยในเรื่องของเจอจ่ายจบ
อืม
นะครับเรารับประกันภัยเฉพาะในอันที่2ก็คือว่าในเรื่องของการป่วยจนเข้ารักษาพยาบาลในสถานพยาบาล
ครับ
นะครับซึ่งเรามีทั้ง2แผนไม่ว่าจะเป็น IPD หรือ OPD
อืม
แล้วแต่ที่ผู้ประกันภัยจะเลือกซื้อถ้าในกรณีที่ซื้อ IPD นะครับก็ต้องทริกเกอร์ว่าเขาได้รับเชื้อและป่วย นะครับจนมีความจำเป็นทางการแพทย์ที่ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับก็จะมีสิทธิ์ขอรับค่าสินไหมได้หรือว่ามีสิทธิ์ขอรับเงินชดเชยได้
อืม ครับ
นะครับในกรณีที่เขาซื้อเงื่อนไขเป็น OPD
อืม
นะครับก็ทันทีที่เข้าไปรักษาตัวในสถานพยาบาลนะครับก็สามารถจะนำบิลค่ารักษาพยาบาลมาเบิกได้เลยไม่จำเป็นต้องนอนค้างอยู่ที่โรงพยาบาล
ที่ผม
จริงๆของทิพยะเรายังมีอีกหนึ่งแผนที่เราเรียกว่าเป็นแผนโคม่า
ครับ อา
อันนั้นจะเป็นแผนที่ว่าถ้าซื้อประกันภัยแล้วปรากฏว่าป่วยจนกระทั่งอาการพัฒนาไปจนกระทั่งถึงขั้นโคม่าหรือใกล้เสียชีวิตถึงจะได้รับความคุ้มครองนั่นก็จะเป็นอีกแผนนึงที่เรามีอยู่ครับ
ครับ เท่าที่ผมดูจากตามข่าวนะครับคุณสมพรครับที่คนยังเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอยู่ OPD เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าพอไม่สบายเป็นโควิด ไปหาหมอหมอจ่ายยาโอเคเราก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็มาเบิกกับทางทิพยะ
ครับ
แต่ที่เป็นประเด็นคือ IPD คือคนที่รักษาในฐานะที่เป็นผู้ป่วยใน
ครับ
และเขามองว่าเอ้ยเขาซื้อประกันที่ชดเชยรายได้ของเขาไว้ แล้วบางทีเอ้ยมาแฟกเคลมมาเบิก แต่ทางบริษัทก็บอกว่าขอเอกสารเพิ่มเติม เนื่องจากใบรับรองแพทย์อาจจะเขียนไม่ชัดเจน คือตรงนี้หมายความว่ายังไง
สิ่งที่มีปัญหา มากในขณะนี้นะครับและทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนก็คือผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีเขียว ซึ่งตามแนวเวชปฏิบัติก็บอกมาชัดเจนว่าผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวคือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ
อืม
หรือมีอาการน้อย หรือแทบไม่มีอาการ
ครับ
นะครับหรือมีอาการตามคุณลักษณะที่เขากำหนดไว้ 4-5 อย่าง ซึ่งกลุ่มนี้นี่นะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปรักษาตัวในฐานะผู้ป่วยใน เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้นี่ครับถึงมีศัพท์ใหม่ขึ้นมา
ครับ
ก็คือกลุ่ม isolation ทั้งหลาย ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้รับความคุ้มครองตามสัญญาประกันภัย
ครับตามความเข้าใจของผม
ครับ
กับคนส่วนใหญ่นะฮะก็จะเข้าใจว่าโอเค Home Isolation Community Isolation ไม่ได้รับความคุ้มครองในเรื่องของการชดเชยรายได้อยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเข้านอนโรงพยาบาล
ครับ
Hospital โรงพยาบาลสนามไม่ว่าจะกรณีอะไรจากโควิดเนี่ยนะฮะเราจะได้รับความคุ้มครองแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมาดูในกรมธรรม์ที่บอกว่าต่อท้ายว่ามีความจำเป็นทางการแพทย์ตามมาตรฐานทางการแพทย์แนวเวชปฏิบัติ ต้องมีพ่วงตรงนี้เข้าไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับในเรื่องของการที่คนที่เจ็บป่วยไม่ว่าในเรื่องใดก็ตามแต่
ครับ
การที่จะถูกวินิจฉัยว่าควรจะต้องเข้าไปรักษาตัวในสถานพยาบาล แล้วก็เป็นผู้ป่วยในหรือไม่นะครับก็จะมีแพทย์ที่ให้การรักษาเนี่ยเป็นคนพิจารณา
ครับ
แต่แพทย์เองก็จะมีแนวเวชปฏิบัติที่เขาจะต้องดำเนินการตามนั้นว่าลักษณะอย่างใดถึงควรจะกลายเป็นผู้ป่วยในไม่เช่นนั้นนะครับ ถ้าไม่มีแนวลักษณะอย่างนี้นะใครที่เดินผ่านโรงพยาบาลไปทำการตรวจนู่นตรวจนี่แพทย์จับแอดมิดหมดเลยมันก็จะเป็นคอร์สแบบมหาศาลเพราะฉะนั้นมันต้องมีเหตุผลและความจำเป็นทางการแพทย์
อืม ครับ
นะครับในระดับหนึ่งที่บอกว่าคนคนนี้ควรจะต้องอยู่โรงพยาบาลในฐานะที่เป็นผู้ป่วยในหรือไม่
ครับ
ทีนี้คนที่อยู่ใน Home Isolation หรือว่า Community Isolation หรือว่า Hotel Isolation คนเหล่านี้ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้รับความคุ้มครองโดยสิ้นเชิงครับถ้าบังเอิญเขาซื้อประกันภัยที่เราเรียกว่า OPD
อืม
คือผู้ป่วยนอกเอาไว้นะครับคนนี้เขาจะได้รับความคุ้มครอง
ครับ
แต่เขาต้องมี OPD นะครับ
อืม
แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลในฐานะที่เป็นค่ารักษาพยาบาลในฐานะผู้ป่วยนอก
ครับ
ก็สามารถจะเรียกคืนจากบริษัทประกันภัยได้ครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณสมพรพูดถึงแนวเวชปฏิบัติผมอยากทราบรายละเอียดของแนวเวชปฏิบัติว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างถึงเข้าเกณฑ์
ครับ คือแนวเวชปฏิบัติถ้าเรามองภาพรวมๆเลยนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจ แม้กระทั่งในระบบสาธารณสุขเองในการสื่อสารให้กับระบบสาธารณสุขทั้งระบบเนี่ยซึ่งมีทั้งโรงพยาบาลของรัฐของเอกชนเป็นจำนวนมาก
ครับ
ก็เลยมีการกำหนดแนวทางเอาไว้ เพื่อความเข้าใจง่ายๆโดยแยกอาการของผู้ป่วยออกเป็น3กลุ่ม
ครับ
เรียกว่ากลุ่มสีเขียวสีเหลืองและสีแดงและบอกว่ากลุ่มสีเขียวนั้นคือกลุ่มที่ถึงแม้ว่าพบว่าติดเชื้อแต่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยมากอาจจะมีการเจ็บคออาจจะมีอาการต่างๆ 3-4 อย่างที่ระบุเอาไว้แต่กลุ่มนี้ถือว่าเป็นสีเขียวแล้วกลุ่มที่2ก็บอกว่าเป็นผู้ป่วยสีเหลืองก็จะระบุลักษณะอาการออกมา
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มผู้ป่วยสีแดง นะครับเหลืองกับแดงนั้นนี่นะครับตามแนวเวชปฏิบัติว่า ก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า2กลุ่มนี้ควรจะต้องได้รับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาล เพราะฉะนั้น2กลุ่มนี้นะครับถ้าไปรักษาตัวในสถานพยาบาลและเอกสารระบุออกมาชัดเจนว่าอยู่ใน2กลุ่มนี้ เราก็จ่ายทุกกรณีไม่ได้มีปัญหาว่าเราไม่จ่ายในกรณีใดเลย
คุณสมพรฮะแล้วยังอนุโลมอยู่ไหมฮะผู้ป่วยที่พักใน HICI แล้วได้ชดเชยรายได้ครับ
คือคำสั่งนั้นนะครับสิ้นผลไปตั้งแต่วันที่31ตุลาคม2564นะครับแล้วก็เราเพิ่งจะได้มีการพูดคุยกันระหว่างคปภ.สมาคมประกันชีวิตสมาคมประกันวินาศภัยว่าเราจะมีการปรับแก้เงื่อนไขหรืออนุโลมอย่างไรเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนนะครับก็ได้มีข้อตกลงกันในเบื้องต้นนะครับว่าเราจะนำแนวความคิดนี้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่คปภ.ต้องเป็นคนออกประกาศ
ครับ งั้นผมขออนุญาตคุณสมพรได้สรุปเอาประเด็นนี้ก่อนเพราะว่าคนยังเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเยอะเกี่ยวกับค่าชดเชยรายได้ เป็นโควิด แล้วเข้าโรงพยาบาล ก็มีโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม Hospital สามารถเบิกค่าชดเชยรายได้ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขต่อท้ายก็คือคำว่ามีความจำเป็นทางการแพทย์ ตามมาตรฐานทางการแพทย์แนวเวชปฏิบัติซึ่งปัจจุบันมีอยู่5ข้อ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็สื่อสารตรงนี้ให้เข้าใจตรงกัน
ครับหรือข้อที่6ก็คือ
ครับ
ตามความเห็นของแพทย์เพราะฉะนั้นแพทย์ก็ต้องระบุมาเลยว่าถ้านอกเหนือจาก5ข้อแล้วตัวแพทย์ที่ทำการรักษานั้นนะ
ครับ
เห็นว่าจำเป็นต้องเข้ารักษาพยาบาลเพราะอะไรก็เขียนไปเลย ถ้าอย่างนั้นก็จะได้รับความคุ้มครองเช่นเดียวกัน
แต่ถ้าเป็นใบรับรองแพทย์ที่ว่าผู้ป่วยติดโควิดจริงจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล5วันตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ อย่างนี้น้อยไปไหมฮะ
อันนี้ไม่ได้เพราะมันไม่เห็นความจำเป็นทางการแพทย์ นะครับ
แต่ทีนี้ผมอยากจะเพิ่มเติม เอกสารที่จะแฟกเคลมต้องเตรียมยังไงฮะให้ครบถ้วนเอาแบบที่ว่ายื่นไปครั้งเดียวแล้วผ่านเลยฮะไม่ต้องมาขอวิ่งไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าไปโรงพยาบาลก็เป็นปัญหาคนเยอะอีก
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอกสารที่ใช้ในการที่เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของบิลค่ารักษาพยาบาลอันที่2ก็คือในเรื่องของใบรับรองแพทย์ถ้าไม่มีหลักฐานอย่างนี้นะครับก็อาจจะเอาในเรื่องของประวัติการรักษาพยาบาล ถ้ามีเหตุผลและความจำเป็นทางการแพทย์ปรากฏอยู่ที่หนึ่งที่ใดในนั้นนะครับเราก็พิจารณาชดใช้ให้โดยไม่ได้ชักช้าแต่ประการใดครับ
คุณสมพรครับปัจจุบันเราเคลมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับช่องทางในการที่จะใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมจากทิพยประกันภัยนะครับง่ายๆที่สุดเลยนะครับโทรเข้ามาที่ 1736 นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่สินไหมของเรา
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ call center ของเราคอยรับเรื่องทั้งหมดนะครับหรือจะส่งอีเมลมานะครับที่ อีเมล claim_ah@thipaya.co.th นะครับก็สามารถจะติดต่อได้นะครับหรือว่าท่านที่ไม่สะดวกจริงๆเลยจะส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะครับและในกรณีที่ท่านอาจจะอยู่ในต่างพื้นที่นะครับอาจจะอยู่ใกล้สาขาทิพยะก็เข้าไปที่สาขาของทิพยะได้ทุกที่ทุกสาขาและวิธีที่สะดวกสำหรับคนในยุคปัจจุบันนี้อีกทีหนึ่งนะครับเรามีแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า Tip Flash Claim
อืม
นะครับ Flash ที่หมายถึงแสง Flash นี่นะครับ
ครับ
ก็สามารถจะไปดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS ทั้ง Android นะครับไป search คำว่าทิปอย่างเดียวขึ้นมาเดี๋ยวก็จะมีคำว่า Tip Flash Claim ขึ้นมาให้
ครับ
select ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
อืม
แล้วก็ทำตาม instruction ที่อยู่ในนั้นก็สามารถจะเคลมได้ทุกอย่างในที่ Flash Claim นั้นเราสามารถจะถ่ายรูปเอกสาร
อืม
แนบติดไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็เอกสารตัวจริงก็เก็บไว้ที่เรา
ครับ
นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีการดำเนินการให้
ครับสุดท้ายครับคุณสมพรครับตอนนี้โควิดก็ระบาดกันเยอะอยู่ ถ้าจะมาซื้อความคุ้มครองโควิดตอนนี้ทิพยประกันภัยมีอะไรที่คุ้มครองเราได้บ้างครับ
ตอนนี้กรมธรรม์ประกันภัยโควิดนะครับเรามีเฉพาะกรมธรรม์ประกันภัยโควิดที่คุ้มครองเฉพาะในกรณีโคม่าเท่านั้น
อ๋อโคม่าอย่างเดียวเลย
โคม่าอย่างเดียวครับครับ
OPD IPD
OPD IPD ตอนนี้เรายังไม่มีกรมธรรม์ประเภทนี้เพิ่มมาให้อยู่นะครับแต่เราก็อยู่ระหว่างการศึกษาดูว่าเราจะสามารถจะปรับเพิ่มความคุ้มครองนะครับ
อืม
ออกเป็นกรมธรรม์ชุดใหม่มาให้เพื่อให้ประชาชนสามารถจะเลือกซื้อแล้วก็มาดูแลตัวเองได้หรือไม่อย่างไรครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะเรียนกับท่านผู้ชมจริงๆว่า ทิพยประกันภัยเราเข้าใจแล้วก็เห็นใจท่านผู้มาใช้สิทธิ์ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอยืนยันว่าทิพยประกันภัยเนี่ยไม่เคยมีประวัติหรือในแนวความคิดในการที่จะ บ่ายเบี่ยงหรือปฏิเสธหรือแม้กระทั่งประวิงการจ่ายค่าสินไหมนะครับเท่าที่ผ่านมาตั้งแต่สถานการณ์โควิดเกิดขึ้น
อืม
จะเห็นได้ว่าเราออกมาช่วยเหลือประชาชนและสังคมตลอดเวลานะครับในช่วงแรกๆเราเป็นบริษัทแรกๆเลยที่เป็นคนให้กรมธรรม์ฟรีในเรื่องของการฉีดวัคซีน
อืม
เราเป็นบริษัทที่ออกมารณรงค์ในเรื่องของการ ให้ PPE ต่อสถานพยาบาล
อืม
หลากหลายอย่างที่เราทำรวมไปถึงในเรื่องของการที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนหรือชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทิพยประกันภัยเรามีความมุ่งมั่นและก็ยึดถืออยู่ตลอดเวลาว่าถ้าผู้ประกันภัยของเรานะครับมีอาการบาดเจ็บหรือมีอาการป่วย จนเข้าเงื่อนไขของการคุ้มครองของสัญญาประกันภัยเราพร้อมจ่ายทุกกรณีนะครับแต่ยอมรับว่าในขณะนี้นะครับปริมาณเคลม
อืม
อาจจะมากเป็นพิเศษมากกว่าเหตุการณ์ปกติหลายเท่านักนะครับ
ครับ
ซึ่งอาจจะมีความล่าช้าไปกว่าปกติแต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าทิพยประกันภัยทำทุกวิถีทางที่จะสามารถชดใช้ค่าสินไหมตามสัญญาประกันภัยให้กับผู้เอาประกันภัยของเรา ให้ได้อย่างรวดเร็วและครบถ้วนมากที่สุดครับ
เอาละครับครบถ้วนทุกประเด็นนะครับวันนี้ขอบคุณดร.สมพรสืบถวิลกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เคลียร์นะฮะท่านผู้ชมฮะย้ำอีกที keyword สำคัญว่าถ้าเราทำประกันแบบชดเชยรายได้เอาไว้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือโรคอะไรก็แล้วแต่นอนโรงพยาบาลแล้วไปเบิกค่าชดเชยรายได้เนี่ยนะฮะปัจจัยสำคัญที่สุดเลยคือใบรับรองแพทย์คุณหมอต้องเขียนละเอียดหน่อยนะฮะว่าความจำเป็นทางการแพทย์ทำไมต้องนอนโรงพยาบาลเพราะปกติหมอแกก็จะเขียนสั้นๆตามสไตล์คุณหมอ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วบางทีเนี่ยบริษัทประกันเขาก็มองดูแล้วยังไม่เห็นความจำเป็นทางการแพทย์ว่าทำไมต้องนอนโรงพยาบาลในฐานะผู้ป่วยในเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกท่านเสียเวลา
อืม ค่ะ
ต้องวิ่งกลับไปโรงพยาบาลเพราะโรงพยาบาลคงก็เยอะอีกใช่ไหมฮะให้คุณหมอเขียนละเอียดเลย
ค่ะ อืม
หรือไม่ก็แนบประวัติการรักษาขอจากโรงพยาบาลนั่นแหละส่งไปแฟกเคลมไปนะฮะแล้วผมก็ถามให้ทุกท่านแล้วนะฮะว่าเอ๊ะจะเคลมประกันเนี่ยตอนนี้คิวมันยาวจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เอาช่องทางไหนของทางทิพยะที่แบบว่าวิ่งตรงไปตรงที่สุดเลย Tip Flash Claim ครับเป็นแอปพลิเคชันนะฮะโหลดมาได้เลย iOS Android Tip Flash Claim นี่แหละฮะ
ค่ะ
คือผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายเคลมเขาเลยนะเขาบอกว่าเร็วกว่าอีเมลอีก
อืม
นะเพราะอันนี้เนี่ยถ้าเป็นอีเมลต้องรอคนไปนั่งเปิดนั่งอ่าน
ค่ะ
ดาวน์โหลดเอกสารอะไรกันวุ่นวายแต่ถ้า Tip Flash Claim คือวิ่งตรงไปที่ฝ่ายเคลมของเขาเลย
ค่ะ
และหลักฐานการอัปโหลดง่ายมากท่านมีใบเสร็จอะไรมาใช่ไหมฮะท่านก็เอากล้องมือถือนั่นแหละถ่ายภาพปึ๊บถ่ายเสร็จก็กดอัปโหลดเข้าไปในแอป Tip Flash Claim แค่นั้นแหละฮะนี่คือช่องทางที่ตรงที่สุดเร็วที่สุดทางทิพยะฝากแจ้งมานะครับ
สะดวกรวดเร็วไม่ต้องไปยื่นเองด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วค่ะ